สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการมาดูข้อมูลว่าจะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูการปัจจัยควบคุมอากาศนะครับที่กระทำกับเราว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตามมานะครับก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับความกดอากาศสูงหรือมวลเย็นลงฤดูจากจีนยังแผ่เติมความเย็นให้เข้ามาปะทะกับอากาศร้อนชื้นที่มีอยู่ในไทยนะครับขณะที่ลมชื้นจากทะเลก็พัดเติมความชื้นเข้าไปไม่หยุดด้วยนะครับแถมที่ภาคเหนือยังมีเรื่องของคลื่นกระแสลมตะวันตกครับซึ่งเป็นอากาศเย็นอีกทิศทางหนึ่งที่เคลื่อนมาจากเมียนมาเข้ามาสู่ตอนบนๆของภาคเหนือนะครับแบบนี้ก็ชี้เป้าเลยครับไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือท่านจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นต่อนะครับในลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกเช่นเดิมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเสี่ยงบ้างนะครับสำหรับภาคใต้ครับโอกาสมีฝนของท่านเป็นคนละเรื่องกับไทยตอนบนเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่น้องชาวภาคใต้จะมีโอกาสมีฝนได้น้อยมากคลื่นลมทะเลก็สงบเหมาะแก่การท่องเที่ยวทางทะเลใต้ถึงสงกรานต์เลยนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยสภาวะแวดล้อมพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน 2567 ดังนี้ครับ อันดับแรกนะครับเตือนพายุฤดูร้อนครับก็แน่นอนครับปัจจัยควบคุมอากาศกำลังถาโถมให้เกิดความปั่นป่วนในภาคเหนืออย่างมากดังนั้น 11 เมษายนแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่และตากเป็นโซนที่ต้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนมากกว่าใครนะครับขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงเกษตรกรชาวเหนือต้องระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตและสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยนะครับ แบบนี้ก็มาเช็คฝนกับแซก360 องศาครับ 11 เมษายนเริ่มตั้งแต่กลางดึกคืนนี้ข้ามไปวันที่ 11 เมษายนนะครับ ชาวภาคกลางลุ่มเจ้าพระยาท่านจะเจอฝนจากพายุฤดูร้อนได้ครับ อาจจะเป็นฝนที่ตกหนักในบางแห่งด้วยนะครับ เล่นงานด้วย ขอให้ระวังกันด้วยนะครับ จากนั้นโอกาสมีฝนช่วงเช้าจะมีไม่กันไม่มากทั่วไทยเลยนะครับ แต่พอเข้าบ่ายครับ ภาคเหนือจะเริ่มมีฝนจากพายุฤดูร้อน ยิ่งช่วงเย็นโอกาสมีฝนตกหนักจากพายุฤดูร้อนจะกระจายไปทั่วยกเว้นทางตอนล่างของภาคเหนือนะครับ ซึ่งก็รวมถึงสปป.ลาวเหนือ FC แฟนคลับของผมด้วยนะครับ ท่านก็จะเจอฝนแบบภาคเหนือของไทยครับ จากนั้นพอค่ำฝนก็ค่อยๆหายไปครับ แบบนี้ความร้อนในภาคเหนือในบริเวณที่มีฝนตก 11 เมษายนจะลดลงหน่อยนะครับ แต่อีสานและภาคกลางยังต้องระวังครับ ท่านจะเผชิญกับสถานการณ์ความร้อนหนักกันต่อครับ ขณะที่ต้องเตรียมระวังรับมือกับช่วงสงกรานต์นะครับ เพราะว่าความร้อนจะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปทุกภาคในช่วงสงกรานต์ เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้จะไม่มีตัวช่วยมนุษย์ร้อนให้กับเรานะครับ แต่สำหรับคนที่เจอแสงอาทิตย์ตั้งฉากตอนเที่ยงวัน 11 เมษายน 2567 ครับ คือที่พังงาสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ ท่านจะยังเจอกับความร้อนแค่เบาๆ เพราะว่ามีทะเลขนาบ2ด้านครับ จึงช่วยให้ท่านไม่ร้อนหนักแบบคนไทยตอนบนนะครับ ปิดท้ายเรื่องฝุ่น PM 2.5 และหมอกควันไฟครับยังคงอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อคุณผู้ชมชาวภาคเหนือต่อนะครับแม้ว่าจะมีฝนจากพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาจากนี้ก็ตามนะครับขอให้ใส่หน้ากากอนามัยกันฝุ่นช่วยเหลือตัวเองต่อไปนะครับและก็ใครไปเที่ยวสงกรานต์ภาคเหนือก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมด้วยขณะที่ภาคอีสานครับจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ค่าฝุ่นยังเกินค่ามาตรฐานในช่วงสงกรานต์อยู่นะครับแต่ความรุนแรงจะไม่เท่ากับภาคเหนือครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันด้วยการติดตามผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงของข่าวภาคค่ำตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป และนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะนี่คือ 360 องศา Go Green สวัสดีครับ